รุ่นน้องโพสต์ถึงสมรักษ์คำสิงห์เรื่องนี้มีอะไรแปลกๆลั่นผมรู้นิสัยพี่ดี เป็นกระแสอย่างมากในตอนนี้สำหรับสมรักษ์คำสิงห์ที่มีประเด็นกับสาวอายุ 17 และเป็นประเด็นที่สังคมสงสัยข้อเท็จจริงอีกมากมายและให้ความสนใจกันอย่างมากในตอนนี้ และล่าสุดทางเพจ Facebook มนัสบุญจำนงหรือว่ามนัสบุญจำนงกำปั้นคนดังชาวไทยก็ได้ออกมาพูดถึงประเด็นข่าวเช้าของสมรักษ์คำสิงห์โดยมนัสนั้นได้โพสต์ภาพพร้อมกับระบุข้อความผ่านทาง Facebook ส่วนตัวว่าพี่คือพี่ชายผม ผมอยู่กับพี่มาตั้งแต่เด็กผมรู้นิสัยพี่ดีครับผมเป็นกำลังใจให้พี่ครับอันไหนผิดพี่ก็ยอมรับผิดก็ว่าตามด้วยกฎหมายครับแต่อันไหนไม่ผิดก็สู้ครับพี่คนเราเหรียญมันมีสองด้านค่อยๆดูนะครับผมว่าเรื่องนี้มีอะไรแปลกๆครับใครมองอย่างนั้นผมไม่สนเพราะคนนี้เปรียบเสมือนพี่ชายผมครับงานนี้ก็ต้องรอติดตามความคืบหน้าของคดีกันต่อไป